بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد الداعي إلى الحق وإلى صراط مستقيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขมีแด่ผมและท่านพี่น้องผู้ร่วมรับฟังรายการทั้งหลายครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับวันนี้เรากลับมาอยู่ในรายการฟะซักกิร จงรำลึกเถิด หัวข้อในวันนี้พูดได้ว่าเป็นหัวข้อที่วนเวียนอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเราในทุกๆวันในทุกๆเวลาเลยก็ว่าได้ ซึ่งหัวข้อในวันนี้นั่นก็คืออัดดุอา การขอดุอา วันนี้เราจะมาพูดถึงคำว่าอัดดุอา ตามหลักภาษา และตามบทบัญญัตินั้นคืออะไร อัดดุอานั้นมีความประเสริฐอย่างไรและเมื่อเราต้องการที่จะทำการขอดุอาแล้วเราควรปฏิบัติตนอย่างไร <coughs> ท่านพี่น้องครับคำว่าอัดดุอา ตามนิยามหลักภาษาคือการแสวงหา และส่วนคำนิยามตามหลักชะรีอะห์ตามหลักบทบัญญัตินั่นก็คือ ความมุ่งหวังไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ประทานในสิ่งที่ปรารถนาและให้รอดพ้นและปลอดภัยจากสิ่งที่น่ารังเกียจและความเลวร้าย การขอดุอานั้นถือได้ว่าเป็นอิบาดะห์หนึ่งที่ประเสริฐ เพราะว่าการอัดดุอานั้นเป็นการภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเป็นการแสดงถึงความอิคลาสความบริสุทธิ์ใจของบ่าวอีกด้วย อีกทั้งยังปกป้องให้บ่าวนั้นพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บและอัลบาลาการถูกทดสอบ ซึ่งการขอดุอาเป็นประจำนั้นจะนำมาซึ่งการตอบรับและความรักจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และการขอดุอานั้นคือการรำลึกไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องครับ ดังนั้นข้อชี้ขาดของฮุกมในการขอดุอานั้น ถือได้ว่าเป็นการสมควรอย่างยิ่งณบรรดานักวิชาการฟิกห์ หรือบรรดานักรายงานหะดีษและบรรดาอุลามะจาก ชนซะลัฟและคอลัฟ ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ในซูเราะห์อัลฆอฟิร อายะห์ที่หกสิบว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะกาละวะกาละร็อบบุกุมุดอูนีอัสตะญิบละกุม อินนัลลซีนยัสตักบิรูนะอันอิบาดะตีซะยัดคุลูนะญะฮันนัมดาคิรีน ท่านพี่น้องครับในอายะนี้อัลลอฮ์ได้ตรัสว่าอย่างไรอัลลอฮ์ได้ตรัสไว้ว่า วะกาละร็อบบุกุมุดอูนี และความว่าและพระเจ้าของพวกเจ้าตรัสว่า อุดอูนีจงวิงวอนขอต่อข้าเถิดอัสตะจิบละกุมข้าจะตอบรับแก่พวกเจ้า อินนัลลซีนยัสตักบิรูนอันอิบาดะตี แท้จริง บรรดาผู้ที่โอโอหังต่อการเคารพภักดีต่อข้านั้น ซยดคุลูนะญะฮันนัมดาคิรีนพวกเขานั้นจะเข้าไปอยู่ในนรกสภาพที่ถ่ำต้อย และมีรายงานจากท่านอันนุอ์มานบินบาชีรรอฎิยัลลอฮุอันฮุรายงานว่าอานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าว อินนัดดุอาฮุวัลอิบาดะฮ์ รอวาฮุลอัรบะอะห์ ความว่ามีรายงานจากท่านอันนุอ์มานบินบาชีรรอฎิยัลลอฮุอันได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า แท้จริงการดุอานั้นคือการอิบาดะห์ ท่านพี่น้องครับ ดังนั้นการขอดุอาที่จะได้มาซึ่งผลของการขอนั้นจึงมีอาดาบุดดุอา การ มีมารยาทในการที่จะขอ ซึ่งเหมือนที่เปรียบเหมือนกับว่าเราเป็นเด็กต้องการที่ไปขอตังค์พ่อแม่เราก็ต้องการที่ ทำให้ตัวตัวเรานั้นอยู่ในสภาพที่นอบน้อม รู้สึกให้พ่อแม่สงสารเพื่อที่จะให้ตังค์เราเช่นเดียวกันครับ ในเมื่อเราต้องการที่จะขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงให้ผู้ทรงเอกะแล้ว ดังนั้นเราควรอยู่ในสภาพที่นอบน้อมและถ่อมตน มากกว่า นะครับ โดย ท่านเชคมุฮัมมัดเจาดะอัสซอวานได้เรียบเรียงและนำนำเสนอพร้อมตัวบทหลักฐานจากอะหะดีษในหนังสือที่ชื่อว่าอัลอิกติดาฟิซิกรวัดดุอา ซึ่งเมื่อบ่าวคนหนึ่งต้องการที่จะขอดุอาต่ออัลลอฮ์แล้วควรที่จะมีระเบียบระบบในการขอดุอาดังกล่าวต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งคืออิสติกบาลุลกิบละห์ ให้เขานั้นผินหน้าไปยังกิบละห์ สองรอฟอุลยะดัยให้ยกฝ่ามือทั้งสองขึ้น สามอัลบุดอุบิฮัมดิลลาห์ให้เริ่มการขอด้วย การสรรเสริญอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สี่อัลบุดอุบิศศอลาห์ อะลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวัลคอตมุบิฮากะซาลิกให้เริ่มและจบการขอดุอาด้วยการกล่าวศอลาวาตท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ห้าอัลบุดอุบินนัฟซี ให้เริ่มขอดุอาให้แก่ตนเองก่อนก่อนที่จะขอให้ผู้อื่น หก อัลอัซมุฟิตอละบิ ให้มีความจริงใจหนักแน่น ในการขอนั้น เจ็ด อัลอิลฮาฟิดดุอาให้มีความมุ่งมั่นในการขอดุอาเช่นการกล่าวย้ำสามครั้ง แปดอัลอีกอนบิลอิจาบะห์มีความมั่นใจว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงจะตอบรับ ข้อสนองนั้น เก้า ตอฟีรชูรูต กอบูลุดดุอากัลกินะวัรริฎอบิลฮะลาลวัลบุอดอันิลฮารอมวะฟิอลิลวาญิบาต ให้ทำการให้ครบเงื่อนไขของการขอดุอาที่ถูกตอบรับเช่น การทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงพอใจ ด้วยการงานที่ฮาลาลและออกห่างไกลจากสิ่งที่เป็นฮารอมพร้อมปฏิบัติสิ่งที่เป็นวาญิบ ข้อสิบ อัลลายะตะอัจญะลัดดาอี อัลอิญาบะห์ผู้ขอดุอาจะต้องไม่รีบเร่งในการตอบสนองคำขอดุอาจากอัลลอฮ์ สิบเอ็ด อัลลายะดะอูบิมะซียะห์จะต้องไม่วิงของขอในสิ่งที่ละเมิดบทบัญญัติศาสนา สิบสอง คอตมุดดุอาบิตตามีนลิตอลบิฮิวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน จบการขอด้วยการกล่าวอามีนและสรรเสริญอัลลอฮ์และเป็นสิ่งที่สำคัญหลังจากระเบียบแล้วเขาต้อง รักษาข้อระวังสำคัญต่อไปนี้คือ ให้ให้ตัวเขานั้นมีความสะอาด ทั้งภายนอกและภายใน ให้มีความละอายที่จะละทิ้งในสิ่งที่เป็นบทบัญญัติใช้ และมีความละอายที่ปฏิบัติสิ่งที่เป็นบัญญัติห้าม ออกห่างไกลจากสิ่งที่ต้องห้ามโดยรวมและห่างไกลจากการกินหรือดื่มหรืออาภรณ์สวมใส่ที่มาจากของฮารอม ครับพี่น้องครับอัลฮัมดุลิลลาห์ครับวันนี้เราก็ได้รู้ถึงคำนิยามว่าอัดดุอาทั้งทางด้านหลักภาษาและ ตามบทบัญญัติว่าอย่างไร เราได้รู้ว่าอัดดุอามีความประเสริฐเป็นอย่างไรบ้าง และเราก็ได้รู้ว่า มารยาท <coughs> เมื่อเราที่ต้องเมื่อเราต้องการที่ขอดุอาต่ออัลลอฮ์แล้วเราควรทำอย่างไร สำหรับวันนี้ผมขอฝากไว้เท่านี้ครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์